เราขยับมาที่นครราชสีมานะคะ ติดกันเลยเนาะสภาอุตสาหกรรมโคราชค่ะ ขับเคลื่อน BCG จัดงาน Agro FEX 2023 เทคโนโลยีเกษตรและอาหารแปรรูป กระตุ้นเศรษฐกิจโคราชนะคะ คาดค่ะงานนี้เม็ดเงินสะพัดกว่า 820 ล้านบาทค่ะ ที่อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาแถลงข่าวการจัดงานแสดงสินค้าเกษตรแปรรูปและอาหารที่เน้นการส่งเสริมเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวค่ะตามนโยบายของรัฐบาลภายใต้ชื่อ Agro FEX 2023 นะคะเทคโนโลยีการเกษตรและอาหารแปรรูปในระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะณโคราชฮอลล์ชั้น 4 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราชค่ะเพื่อส่งเสริมให้นักอุตสาหกรรมในภาคอีสานได้ร่วมกันขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่ไทยแลนด์ 4.0 อย่างยั่งยืนนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเศรษฐกิจสังคมรวมไปถึงการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าทางการเกษตรด้วยลดการใช้ทรัพยากรที่ไม่จำเป็นนะคะส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียนมุ่งแก้ไขปัญหามลพิษด้วยค่ะแล้วก็ลดผลกระทบที่จะเกิดกับสิ่งแวดล้อมแบบยั่งยืนนะคะโดยกิจกรรมนี้ค่ะหลักๆก็คือการแสดงสินค้ารวมไปถึงอันนี้เลยน่าสนใจค่ะจับคู่ธุรกิจนะคะแล้วก็มีการสัมมนาวิชาการให้ความรู้กับผู้ที่เข้าร่วมงานด้วยค่ะ
ด้านนางธิดารัตน์รอดอนันต์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมากล่าวว่า งานนี้จัดขึ้นเป็นการบูรณาการร่วมกันหลายหน่วยงานในกิจกรรมแสดงนิทรรศการการบรรยายให้ความรู้การจับคู่ธุรกิจการเซ็น MOU ซึ่งจะมีความร่วมมือจากหลายฝ่ายนอกจากนี้ยังมีการบรรยายให้ความรู้เรื่องการจัดการกับสิ่งแวดล้อมงานนิทรรศการและคลินิกให้คำปรึกษาเครือข่าย 12 องค์กรภาคเอกชนและมีทีมโซล่าชุมชนมาจัดแสดงการสาธิตการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และอื่นๆอีกมากมายครับ
27-29 ตุลาคมนะคะโคราชฮอลล์ชั้น 4 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราชค่ะไปกันได้นะคะลงปฏิทินไว้เลยเนาะ
ครับ